ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวท้องงัวแม่ลูกอย่างหลายเลยนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็เป็นคอกงัวของฮ้อยวินะครับเนาะ อันนี้ก็คืองัวแค่บางส่วนนะครับที่เอามาถ่ายนี่ เป็นงัวท้องงัวแม่ลูกนะครับเนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ชมก็มีแต่เฟรมใหญ่ๆเด้อครับพี่น้อง แล้วก็ผมเห็นงัวหู เป็นงัวตัวแม่สองตัวเด้อครับ นี่สาวนอนอยู่หั่น ผู้ใดอยากได้เดี๋ยวผมสิถามให้เบิ่งว่าลาวสิขายหรือบ่ขายนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านหนองอีกุ้ม ตำบลโคกสมบูรณ์
อำเภอกมลาไสย
อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ งัวท้องกะใหญ่ๆหนาๆมีให้เบิ่งหลาย ไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Boonchoo Channel แน่ เอา ฝนสิตกก่อนพี่น้องครับ ไปเบิ่งงัวกันเลยนะครับเนาะ สวัสดีครับอ้ายครับ
ครับผม สวัสดีครับ ฝนสิตกนะครับ เอาตามฝนตกนี่ เฮาเรื่องธรรมชาติกะ มันกะแดงคือเก่าแหละครับ ตัวใดมันแดง
ครับผม
เอาเลยโลดครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรเบอร์ 0838308046 ครับ อีกเบอร์หนึ่งก็แอดไลน์ได้นะกับ 0646592486 ครับ
ครับ
เฟซบุ๊กกับวินัย มานคมครับผม
เอา อ้ายเริ่มตัวไหนก่อน
เอาเลยครับ นี่แหละครับ เอาตัวท้องนี่แหละครับ
เอาตัวท้อง เอาฮู้ไปพร้อมๆกันนี่แหละพี่น้อง ผมกับมาฮอดว่าหั่นก็จับใส่เลยล่ะครับนี่
บ่เอาเลย บ่ได้ครับ ฝนตก
ตัวนี้ย่างหนานะครับ ท้องจักเดือนละครับอ้าย
6 เดือนกว่าครับ
โอเคแล้วครับ ปล่อยนี่กันแล้วก็ได้ 6 เดือนกว่า
ครับผม
ตัวนี้ผู้ใดมักงัวหนาๆลึกๆเด้อครับเด้อ ตัวนี้ได้ล่ะ ท้องกับพ่อใด
ท้อง KF31 ครับ
KF31 ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับอ้าย
สูงประมาณ 147 ได้ครับผม
ตัวนี้สูงใหญ่เด้อครับพี่น้อง สูงเกือบ 150
ตัวท้องแล้วครับ ตัวท้องแล้ว มีอัลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
ลูกไหนครับ
ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สอง เอาตัวนี้เปิดมาครับอ้ายครับ
เปิด 51 แต่ว่าหม่องขายขาย 49 ครับผม
เปิด 51 หม่องเอา 49 ครับพี่น้อง
ครับผม เอาเลยด้านหน้าลึก
49 นี่พร้อมส่งให้ฟรี
พร้อมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
49 นี่คือหม่องเอาส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ผู้ใดมักหนาๆใหญ่ๆลึกๆกะมาเอาตัวนี้เด้อครับพี่น้องครับ ใหญ่แฮงนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้า เป็นหูสั้นนะครับพี่น้อง หูก็บ่ถึงปากดอกครับผม
ท้ายก็บักนาวตัดเลยครับท้าย
ท้ายบักนาวตัดนะครับเนาะ อ่างๆลึกๆ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวจริงใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ใหญ่คักล่ะครับนี่ตัวนี้
สูง 147 ได้ว่าซั่นครับผม นี่ หน้าตา เอาเบิ่งเอาทรงนี่ ผู้ใดมักงัว
หนาลึกมากครับตัวนี้
หนาลึกย่างคัก
น้ำล่างถึงหมด
น้ำไตน้ำล่างพี่น้องครับ ย่อยๆยาวๆ เอา ผู้หาแบบนี้อยู่ก็บ่น่าจะพลาดครับผม นี่ บ่มีตำหนิหยังนะครับพี่น้อง
บ่มีครับ ตำหนิครับ รับประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิให้ทุกอย่างนั่นแหละ หาย
ครับผม ห่วงครับ วันนี้สากลกะ 1 เดือนครับ
ครับ สงสัยยังให้ถามอีกเด้อพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งแผ่นหลัง เอาเบิ่งมุมนี้ครับผม นี่ใหญ่แฮงนะครับ สูง 147 ตัวแรกนะครับ อยากได้ก็มาเอา เดี๋ยว
อยาก
นี่
ตื่นกล้องจังหน่อย มันบ่เคยพ้อกล้อง
ครับผม โอ้ ใหญ่คักพี่น้องครับ
หนาลึกครับ
เอา 49 หนาลึก อยากได้ก็เอา ตัวต่อไปที่สองครับ
ครับผม ตัวที่สองนี่ครับ ท้อง 8 เดือนกว่าครับ
ตัวนี้ก็เป็นงัวท้องเนาะ
ครับผม
ท้อง 8 เดือนกว่า ตัวนี้สูง 150 กว่าแท้
ๆ ครับผม
ท้องกับพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ท้อง KF31 ครับ
ท้อง KF31 คือกันนี่ครับ 8 เดือนกว่าพี่น้อง ตัวนี้ลูกใดครับไอ้
ลูกที่สองในท้องครับ
ตัวนี้ลูกที่สองอยู่ในท้องนะครับเนาะ ลูกสองใหญ่ แล้วก็โตยาวดีอยู่นะครับ ตัวนี้ในอ้ายเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 51 ก็ขาย 47 นี่แหละครับ
เอาตัวนี้
ท้อง 8 เดือนขาย 47 ครับ
ตัวนี้เอา 47 นะครับ พร้อมส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ ฮ้อง
ครับผม
51 นะครับเนาะ นี่
นมลงแล้วครับ
นะ นมลงแล้ว เป็นงัวโตใหญ่นะครับเนาะ
ใหญ่มากครับตัวนี้ เบียดเบียด 160 ได้ครับ
เกือบ 160 เบิ่ง เทียบกับใบฮ้อยเบี้ยว
<laughs>
ใหญ่กว่าคนบักคักพี่น้อง ตัวนี้ ฮ้อยเบี้ยวเพิ่นสูง 159 160 เด้อครับพี่น้อง เออ นี่เบิ่งเอา
เบิ่งเหลี่ยมได้ก็เบิ่งแล้วครับตัวนี้ นี่ใหญ่แท้ละ
เอาตัวใหญ่ๆ เบิ่ง
ขายแล้วครับ 47
47 เทียบกับคนเอานะครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งเอา ตำหนิบ่มีนะครับ เดี๋ยวอยากเบิ่งเล็บใกล้ๆ นะครับ เล็บบ่มีปัญหาดอกนี่ นี่หน้าตาเบิ่งเอา นี่นะครับ หายห่วงเลย ผู้ใดมักงัวใหญ่นะครับเนาะ ใส่นี่ ฮ้อยวิหามาให้ครับ อ่ะ เห็นตัวงัวแล้วก็มาเบิ่งเอาอีกนะครับ นี่ โอ้ ถ่ายย่างเบิ่งพี่น้องครับ เอ้า นี่ อันนี้คือมันคืองัวตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ 47 นี่ครับผม เบอร์ที่ 3 ตัวนี้ก็ใหญ่คือกัน
ตัวนี้นะครับ
หัวโล้นพร้อมตัวนี้
หัวโล้นอยู่ครับ แต่ว่าเขาอย่างงอกมาเนี่ย
เขาตุปุนิดนึงครับเออ
ครับผม
ตำรุ่นธรรมชาติละ ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องประมาณ 6 เดือนครับผม
ประมาณ 6 เดือน สูงเท่าไหร่ครับ
มีคลิปตรวจท้องครับ สูงประมาณเบียดเบียด 150 ครับผม
ตัวนี้ใส่เบียด 150 ได้นะครับ ตรวจท้องให้แล้วนะครับ ท้องพ่อใดก่อนตัวนี้
ตัวนี้ท้อง KF68 ครับผม
KF68 นะครับ เอาตัวนี้หูสั้นบราห์มัน ใส่เบียด 150 นะครับเด้อ เล็บบ่มีปัญหา
บ่น่าขาด 150 ครับตัวนี้
150 ได้
ครับผม ได้เลยครับ
หางจนสิลากดิน
ครับ
ตัวนี้อ้ายว่าไว้เท่าไหร่
39,000 บาทครับผม
ตัวนี้แฮง 39,000 พี่น้อง ใส่ 150
เอาเลยครับ
ผมตีให้เลยตัวนี้ เอาใส่ 150 39,000
บ่ขาดแน่ครับ 150 วัดได้
เออ ปานเอาอึ่งคือกันล่ะบัดนี้พี่น้อง ผู้ใดมัก
ยืนงามๆ งัวใหญ่ ลูก
โอเคแล้วครับ เออ นี่นะครับ นี่เบิ่งท้ายยางพร้อม
ใหญ่หนามากอะครับ ตัวนี้ก็ได้
ใหญ่หนานะครับเนาะ
อย่าซนกันแม่แล้วลูก ให้หาเงิน
เออ เดี๋ยวพาหาเงินก่อน เอา
หาเงินกันลูก
นี่ ข้างขวาของเบอร์ที่ 3
ครับผม เบอร์ที่ 3 นะครับ
ตัวนี้ 39 เองนะครับ
39,000 บาทครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วอีสาน เดี๋ยวเบิ่งตัวที่ 4 ครับ
มีคลิปตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ
คลิปตรวจท้องให้ ตัวนี้ก็น่าจะใส่ 150
ครับผม เนาะ นี่ก็ 150 เหมือนกันครับผม 150 บวกครับ
ตัวนี้ก็ท้องพ่อใดครับ
ตัวที่สอง KF31 ครับผม
31 คือกัน จักเดือน
ครับผม
จักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ 6 เดือนครับผม
ประมาณ 6 เดือน ลูกใดครับ
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสอง อันนี้ผมถามบ่ครบ ถามมาเด้อพี่น้อง
ครับผม ยังโทรมาหาอีกทีหนึ่ง ถามเช็คกันได้ครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
35,000 บาทครับ
ตัวนี้ 35,000 ก็ได้ ไซส์ใหญ่ 150 คือกันนะครับพี่น้อง เอาเลือกเอานะครับเนาะ ต่อได้เด้อครับ อันนี้คือราคาให้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้อง ราคาพร้อมส่งฟรีทั่วอีสาน
เพิ่นมีลูกอยู่นะครับ ต่อได้ เปิดแยกให้ซื่อ
โอ้ ตัวนี้ลูกเพิ่นก็อยู่นี่แหละ
นี่ลูกเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับ ลูกเพิ่นก็สิเปิดต่อไปนี่ละ
เออ นี่นะครับ
รับประกันท้องให้ครับตัวนี้
นี่ประกัน
รับประกันทุกตัวครับ มีคลิปตรวจท้องทุกตัวครับ
มีคลิปตรวจท้องให้นะครับเนาะ บ่มีตำหนิหยังดอกพี่น้องครับ
35,000 บาทครับ
35,000 ใหญ่ๆ แดงๆ นี่แหละครับผม
เชื่องทุกตัวครับ
เชื่องเชื่องหูๆ สุดโตเด้อครับพี่น้อง บ่มีลายบ่ปานบ่ด่างครับ ตัวที่สี่แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวต่อไปเพิ่นจะ
นี่ก็เป็นลูกสาวเพิ่นนะครับ ก็เป็นระดับที่สี่คือกันแล้วครับ แต่ว่าเป็นลูกสาวเพิ่น
โอ้ อันนี้เป็นตัวแถมของเบอร์ 4 นะครับเด้อ
<laughs> เป็นลูกสาวเพิ่น นี่แหละ ขายแยกครับ แยกกัน แยกกันครับ
แยกกัน ลูกตัวใหญ่เอาเบิ่งผลงานเอา
ครับผม ขายแยกครับ
ลูกก็สูงใหญ่แล้วล่ะ ลูกจักเดือนล่ะบุนี่
ลูกประมาณ 7-8 เดือนได้ครับ
ลูกของพ่อใดครับนี่
ลูกของ KF68 ครับ
KF68 อันนี้ลูกนี่สูง 135 น่าจะได้บ่
ได้ครับ ได้
เออ ลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกเพิ่นเปิด 27,000 บาทครับ
ลูกนี่ 27,000 เด้อพี่น้อง
ต่อรองได้เด้อครับ เปิดได้ต่อรองละ
เอาแถมไปเบอร์ 4 เอานะครับพี่น้อง
ครับผม
หรืออยากยกแม่กับลูกไปก็ได้
อยากยกก็แม่กับลูกก็คุยกันได้ครับ
คุยกันได้นะครับเนาะ ลูกเฮ็ดเขาให้หน่อยตัวนี้
ครับผม
นี่เป็นลูกหัวโล้น ลูกก็หนังหนาดีอยู่เด้อล่ะพี่น้อง นี่นะครับ ลูกหนังหนาดีเลยนะครับเนาะ เออ อ่ะ นี่ อยากได้ก็มาเอาครับผม เออ เอา สี่เบอร์ละพี่น้องครับ เราจะพาเบิ่งเบอร์ 5 พี่น้องไปนี่
ครับ เบอร์ 5 กับท้องกันครับ
เดี๋ยวเด้อ เบอร์ 5 เบอร์นี่เนาะ
ครับผม
เออ เออ เดี๋ยวไว้ดีๆ กันพี่น้อง เบอร์ 5 เดี๋ยวผมมาทางนี้กัน เบอร์ 5 กะท้องคือกัน ท้องจักเดือนละครับตัวนี้ โอ้ ลึกตัวนี้
เบอร์ 5 นี่ท้องประมาณ 6 เดือนครับผม
6 เดือนกับพ่อใดครับ
พ่อบาลอน 7/120 ครับ
อ่ะ ท้องกับบาลอนเด้อครับพี่น้องครับ ลูกใดครับ
ลูกสองครับ ท้องครับผม
ลูกสอง ใหญ่ลึกสูงเท่าไหร่ เท่าไหร่
สูงประมาณ 147 บวกครับผม
เกือบ 150 อ่ะพี่น้อง 147 บวกเด้อครับเด้อ ตัวนี้อ้ายเปิดเท่าไหร่
33,000 บาทครับ
อ่ะ ตัวนี้ 33,000 เด้อพี่น้องครับ
ใหญ่อ่างลึกพร้อมครับผมตัวนี้
อ่างลึกแดงเข้มสีดีนะครับเนาะ สูง 147 บวกๆ นะครับ นี่มีความลึกนะครับ ความโบด อ่ะ ฝนกำลังรินแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้ อ่ะ รินเบาๆ แต่ก็ถ่ายได้อยู่นะครับเนาะ 33,000 พี่น้องครับ
33,000 ครับผม
อ่ะ 33,000 เครื่องดำ ตำหนิบ่มีดอกครับผม นี่เลือกเอานะครับ ย่างอ้อมเบิ่งทางนี้ให้ อ่ะ ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับผม อ่ะ เล็บดีสู่ตัวเด้อพี่น้องครับ เห็นบ่ นี่เบิ่งแผ่นหลัง เบิ่งความลึกเอา
ตัวเดียวอันดับที่ 5 เด้อครับ
อ่ะ เบอร์ 5 นะครับพี่น้อง ต่อไปเบอร์ 6 ครับบัดนี้
เอาเบอร์ 6 นี่เลยครับ
โอ้ เบอร์ 6 ก็ตัวใหญ่ งัวท้องมีแต่ไซส์ใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
ครับผม
อ่ะ บ่เป็นไซส์
ตัวนี้ก็ 150 บวกแล้วครับนี่
ครับผม บ่เป็นไซส์
อย่าไปลูก ไป
บ่เป็นไซส์ 130 140 ดิ ไม่ใช่ 150 บวกเท่านั้น
ไป
ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เอาตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับผม เบอร์ 6 เด้อพี่น้อง
ยืนไหมเด้อลูก
เออ นี่ ตัวนี้ท้องไอ้จักเดือนท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้อง 6 ถึง 7 เดือนของอันดามันครับผม
ท้อง 6 ถึง 7 เดือน ท้องกับอันดามันเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้สูงใหญ่นะครับ
สูงใหญ่ยาวมากครับ ตัวนี้สีดี
ตัวยาวสีอย่างดีนะครับเนาะ
ครับ ไตดำลึง ล่างถึงหมดครับ
อันนี้ไซส์ใหญ่สูง 150 กว่าเด้อครับตัวนี้
ครับผม
อ้ายเปิดเท่าไหร่
37,000 บาทครับ
37,000 ท้องกับอันดามันนะครับ ลูกที่ใดก่อนตัวนี้
ลูกที่ 2 ในท้องกันครับผม
จะประมาณลูกที่ 2 นะครับเนาะ นี่ นี่นะครับ เออ นี่แหละ 37,000 เออ นี่ยืน
ใหญ่ครับ ถ่ายใกล้บ่ได้ มันตัวใหญ่
มันตัวใหญ่ครับ ถ่ายไม่ไกล เออ นี่นะครับ นี่ งัวน้อยบักหลายเด้อครับเด้อ เบิ่งเอานี่ทางหลังผมเต็มอยู่นะครับ อ่ะ นี่ 37,000 ตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้อันดับที่ 6 ด้วยครับ
ตัวนี้เบอร์ 6 นะครับพี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งตัวต่อไปครับไอ้
ตัวนี้นะครับ อันดับที่ 7 ครับผม
อันนี้ก็ไซส์ 150 กว่าคือกันนะครับ
ตัวนี้เบียดเบียด 160 พุ้นละครับ
เนาะ 155 ขึ้น
ครับผม
ได้เดี๋ยวแท้ละตัวนี้
ตัวนี้เล็บกีบหนึ่งเพิ่นบ่งามปานใดครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิแต่งให้ ครับ ถ้ายาว
ตัวนี้เป็นงัวท้องไซส์ใหญ่เนาะ
ครับผม
ท้องจักเดือนเหรอครับ
ท้อง 6-7 เดือนกันครับผม
6 ถึง 7 เดือน สูงกะไซส์ถือว่าเกือบ
ครับผม เบียดเบียด 160 เลยครับ
อ่ะ นี่นะครับ ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้อง KF31 กันครับผม
ท้อง KF31 นะครับเนาะ เออ โอเค KF31
เล็บบ่งามปานใดนะครับ ขาดกีบหนึ่ง
เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้ากันพี่น้องครับ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวปล่อยเลยครับ เออ นี่นะครับ หน้าตา เล็บหน้าบ่มีปัญหานะครับ แต่ว่าสิมีเล็บหลัง
ครับผม เล็บหลังมีกีบหนึ่งครับผมแต่งให้อยู่ครับ
นะครับ มันยาวนะครับ เพิ่นนี่แต่งให้นะครับ
มันท้องพอดี ไอ้หมอแต่งมันแต่งบ่ได้เพราะว่ามันท้อง
ตัวนี้เท่าไหร่ครับไอ้
43,000 บาทครับ
อ่ะ ตัวนี้ 43,000 คืองัวไซส์ใหญ่นะครับเนาะ
ไซส์ใหญ่ครับผม เบียด 160 เลยครับ
43,000 เบียด 160 นะครับ เดี๋ยวเพิ่นอวยมาให้นะครับพี่น้อง เออ นี่ 43,000 คืองัวตัวบักใหญ่เลยเด้อครับเด้อ เบิ่งเอา แดงดีพร้อมนะครับ เออ เดี๋ยวผมถ่ายมุมนี้ให้เบิ่ง อันนี้สูงเบียด 160 น่าจะได้คักๆ แล้วนี่
ได้ครับ 160 ได้ครับ
ตัวใหญ่
คืนนี้ลูก
อ่ะ ผู้ใดมักงัวใหญ่ก็มาเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ เออ อ่ะ เล็บบ่มีปัญหาแล้วครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวทางหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ต่อไปเป็นงัวสีนวลๆ โล้นธรรมชาติ
ครับผม โล้นธรรมชาติครับ ตัวนี้ครับ สีนวลครับ
สีนวลโล้นธรรมชาติ สูงก็ 140 กว่าไปหลาย
140 ได้ครับผม
เออ นี่นะครับ อันนี้ผมว่าสาวท้องแรกมั้งนี่
ครับผม สาวท้องแรกครับ
เอายืนดีๆ ลูก เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับ เออ เอาตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
ท้องกับแจ็คพอต 100 ล้านครับผม
ตัวนี้ท้องแจ็คพอต 100 ล้านนะครับ สูง 140 กว่าไปหลายเลย
ครับผม 5 ถึง 6 เดือนครับผม
5 ถึง 6 เดือนแล้วครับ ท้อง งัวท้องแรก ตัวนี้อ้ายเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 27,000 ครับผม
ตัวนี้ 27,000 งัวท้องกะค่อนข้างที่จะโตใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็ได้ อ่ะ นี่แหละ 27,000 เลือกเอาต่อเอานะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆ นี่แหละ เอาเบื้องข้างทางขวานะครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับ เอา ตำหนิไม่มีนะครับ เล็บแข้งขา เอา บ่มีปัญหาครับผม มักตัวใดกะเลือกเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง เบื้องด้านหน้านะครับ หูสั้นหูยาวสั้นใดพี่น้องเทียบเอานะครับ เบิ่งจะชัด เล็บดีๆ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มาเลือกเอา มาเลือกเอา เดี๋ยวแม่ลูกก็เหลือหลายเด้อพี่น้องครับ จั่งเบิ่งเอานะครับเนาะ นี่เดี๋ยวสิพาไหลมาให้เบิ่ง ต่อไปครับอ้าย
อะไรครับ เอาหัวโล้นนะครับ
แม่ขาวลูกแดงนี่
ครับผม แม่ขาวลูกแดง
อันนี้นี่ผมแนะนำเลยนะครับ ผู้ใดมักลูกงามๆ นี่ ตัวลูกตัวนี้งามๆ ครับผม เป็นงัวหัวโล้นธรรมชาติพร้อมนะครับ ตัวแม่เพิ่น แม่เท้าโบดขาวโบดลูกแดง อันนี้ลูกจักเดือนล่ะครับ
ลูกประมาณ 2 เดือนได้ครับผม
ลูกประมาณ 2 เดือนได้เด้อครับ เอาเบิ่งหนังคอเอาครับผม เป็นลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ ลูกตัวแม่ เออ เกิดจากแม่นี่แหละครับ อย่างงามเลยล่ะ แม่สูงเท่าไหร่ครับอ้าย
ประมาณ 135 บวกครับ
135 บวก เป็นโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกซ้ำ
ครับผม โล้นธรรมชาติครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
29,000 บาทครับ
29,000 เด้อครับพี่น้อง เอ้า อยากได้ก็มาเอา 29,000 เอาเบิ่งหน้าใส่กันนะครับเนาะ คู่นี้ยังสวยนะครับ
ครับผม ลูกหนังหนาดีครับ
ลูกหนังหนาเทพๆ เลยนะครับ เบิ่งข้างซ้ายของแม่นะครับเนาะ
แม่มันก็โบดลึกมากครับ
แม่โบดลึกนะครับ นี่เบิ่งมุมนี่จังสิชัดพี่น้อง เออ นี่เด้อ เบิ่งหนังคอลูกไหม สะออนคักตัวนี้นะครับ
เลี้ยงไว้ 3-4 เดือนลูกก็สิได้ขายได้ทุนคืนดอกครับ
แต่ลูกก็ได้ทุนคืนล่ะพี่น้องครับ
ลูกได้ทุนคืนอยู่ดอกครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้เงาหางเบิ่งทุกมุมนะครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเงาหางลูกนะครับพี่น้องครับ เอ้า นี่ อยากได้ก็มาเอานะครับ นี่เด้อ 29,000 แม่ลูกอยู่พุ้นหลายเด้อครับเด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาครับผม เออ นี่นะครับ สิเบิ่งเอา
โอ้ยลูก เร็ว
นี่ เดี๋ยวสิพาไล่มาให้เพิ่นเล่า
ลูก
ไปแล้วคุณ ลูกคุณลูก นี่
ลูกหาเงิน
มีงัวหูอยู่สองตัว เป็นงัวสาวตัวใหญ่เลยเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ถึง 140 กว่าแล้วติ ไปไล่
ไปหาแม่หุ่นไป
ไอ้งัวหูนี่ขายบ่
บ่ได้ขายครับ
บ่ได้ขายเลยครับพี่น้องครับ งัวหูงามๆ ครับพี่น้องครับ ตัวหนึ่งสาวใหญ่
ไป
เอาไปลูกไป ไปหาแม่เจ้าของเด้อ งัวน้อยนี่หลายๆ เด้อครับพี่น้องครับ นี่บ่รู้ตัวใดเป็นลูกตัวใดเนี่ย ยังไปเบิ่งกันนะครับเนาะ เออ โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้แหม <laughs> งัว เบิ่งพี่น้องครับ งัวหูตัวนี้ ลูกพ่อใดอ้ายนี่
ลูกของไผเนาะ หันลืมแล้ว
เอาลืมแล้วนะครับพี่น้อง
จำบ่ได้ ถามเพิ่นเลยลืม
เออ เอา ไป ไปตัวนี้ลูก ไปหาแม่เร็ว อ่ะ ไป
ย่างได้ไหมล่ะ
ย่างใส่ไหมลูก
เฮ้ย
ไป ไป เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับ เอาไปใส่แม่เขาเกิน เออ นี่เด้อ เป็นโล้นธรรมชาติเด้อครับ ทั้งแม่ทั้งลูก
โล้นธรรมชาติของแม่ทั้งลูกครับผม
แล้วก็เป็นโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ เดี๋ยวผมหามุมถ่ายดีๆ เกิน อึ๊บ อ่ะ เอาเบิ่งแม่ก่อนก็ได้นะครับ แม่เพิ่นท้องไปหนึ่งหรือทับไปครับ
แม่ทับได้เดือนกว่าแล้วนะครับ ยังบ่ตรวจท้องครับ
โอ้ แม่ทับได้เดือนกว่า
ครับผม
แม่ใส่พ่อใดครับ
แม่ใส่เจมส์บอนด์ไว้ครับผม
เจมส์บอนด์ แม่สูง 150 ได้บ่นี่
ประมาณ 150 ครับผม
ใส่ประมาณ 150 เด้อครับพี่น้อง แม่ใส่เจมส์บอนด์นะครับ ใส่ 150 เป็น
ลูกสาวกับลูกสาวเจมส์บอนด์นะครับ
โอ้ เนี่ยลูกเจมส์บอนด์ เอาเบิ่งผลงานเอา
ลูกสาวกับลูกสาวเจมส์บอนด์ครับ
กับพ่อเก่ากันนี่แหละครับ ลูกเจมส์บอนด์นี่จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณ 6 เดือนได้ครับ 5 เดือน 6 เดือน
ประมาณ 5 ถึง 6 เดือนนะครับพี่น้อง เอาซื้อสองรุ่นสามนะครับเนาะ เดี๋ยวนะ ผมสิอวยหาดีๆ กัน มันอยู่ไปทางคุณเอา นี่เดี๋ยว
มันเชื่องครับโพด มันละบ่ย่างให้
เชื่องโพด มันบ่ย่างให้นะครับ เออ
มันเชื่องเกินไป
เออ มาคู่กันลูกติ คู่นี้อ้ายเปิดเท่าไหร่
คู่นี้เปิดที่ 39 ครับผม 39,000 บาทครับ
39,000 ซื้อสองรุ่นสามนะครับพี่น้องครับ ซื้อสองรุ่นสาม เดี๋ยวผมอวยเห็นข้างกับแม่กัน เออ นี่
ลูกก็ใหญ่เด้อครับ
ลูกตัวใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ นี่ ลูกก็สูงเกือบ 130 แล้วนะครับ แม่ก็ใส่ประมาณ 150 นะครับ 39,000 ผู้ใดมักโล้นธรรมชาติเก่าตัวนี้ เป็นแดงโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ ตำหนิบ่มีดอกครับผม
คุ้มอยู่แล้วครับ 39
นี่ 39 นะครับ อ่ะ เลือกเอา ดูช้าๆ ชัดๆ ไปนะครับเนาะ ยัง
มีอันดับที่ 11 ด้วยครับผม โอ้ย อันดับที่ 10 นะครับ
อันนี้เบอร์ 10 ป่ะครับ
ครับผม เบอร์ 10 ครับ
เออ เบิ่งตามเลขเนี่ยผมลั่นให้ ครับผม พี่น้อง เอ้า นี่คู่ใหญ่อยู่
ใหญ่ครับ สูง 150 แล้วครับ แม่เพิ่น
แม่นี่ใหญ่ ใหญ่ดีครับพี่น้องครับ
<laughs>
ในกล้องอาจจะเห็นว่าใหญ่บ่ คือบ่ใหญ่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่ต่อไป
นี่เขาลูกผู้ลองมันก็นะฮะ มัน
เออ ถ้าจะหมานลูกผู้ ผู้ใดหาลูกผู้ก็อาจสิมี
ลูกผู้พ่อช็อกโกแลตนะครับ ลูกใหญ่
ลูกช็อกโกแลตกับลูกตัวงามอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าจะติดลายแฟนซีมานะครับ
ครับผม ผู้ใดมัก ลูกชายช็อกโกแลตครับผม
เป็นงัวลูกแรกของแม่นี่นะครับ ลูกของช็อกโกแลต ตัวนี้แม่ใส่นี่สูงเท่าไหร่ 140 ถึงบ่
ประมาณ 140 ครับผม
เนาะ 140
ครับ 140 ได้ครับ
140 ได้ดอกพี่น้อง
ครับผม ลูกแรกครับผม
ลูกแรก แม่น่าจะท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่างครับ แม่สดลูก
แม่สด
ก็งามอยู่นะครับ
สวยงามนะครับ นี่ เดี๋ยวผมหามุมนี้ก็มันบ่เห็นลูกมัน เออ เอา นี่ คู่นี้อ้ายเปิดเท่าไหร่
23,000 บาทครับผม
คู่นี้ 23,000 นะครับ
23,000 บาทครับผม
23,000 เออ นี่ เฮียงกันพี่น้องเบิ่งเอาไปนี่ 23,000 นะครับเนาะ การเดินการย่างบ่มีปัญหานะครับ เอาไปหาแม่กันลูกไป เออ 23,000 เอาเบิ่งท้ายใส่กันครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างซ้ายของแม่เด้อครับเด้อ แม่นี่ไซส์ 140 เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าผมขอถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องเพื่อที่จะเห็นสีชัดๆนะครับเนาะ ถ่ายมุมสูงๆจักหน่อย อ่ะ นี่ ความสมส่วนเป็นประมาณนี้นะครับ เลือกเอา นี่ แต่ว่าแม่นี่แดงปอดคักๆเด้อครับ แดงแบบบ่มีปาน บ่มีลาย บ่มีด่างเลย
แม่สีดีครับ ครับผม
แม่สีแดงจนแสบตาครับแม่เพิ่นน่ะ นี่ อ่ะ อยากได้ก็มาเอาครับผม นี่แหละ เออ นี่ อ่ะ อันนี้เบอร์ 10 บ่ ต่อไปเป็นงัวสาวบ่ครับนี่
ครับผม
งัวสาวมั้งตัวนี้ ตัวนี้งัวสาวไซส์ 140
ตัวไอ้แม่ลูกผู้ แม่ลูกผู้น่ะเป็นไอ้ลำดับ 11 นะครับ
11 โอ้ อันนี้ 12 เป็น
ครับผม นี่ 12 ครับผม
อ่ะ ตัวนี้เป็นงัวสาวหัวโล้นมั้ง
ครับผม หัวโล้นครับผม
สูง 140 บวกๆนะครับเนาะ ตัวนี้ไอ้ลูกพ่อใดจักเดือนล่ะครับ
ตัวนี้ลูก KF31 ประมาณจัก 15 เดือนได้แล้วครับ
ตัวนี้ 15 เดือนได้
15 เดือนได้ครับ
ครับ เออ นี่นะครับเนาะ นี่เบิ่งหน้าตา เดี๋ยวจัดให้ยืนเที่ยงๆให้เบิ่งพี่น้อง อ่ะ เบิ่ง
งามครับ ตัวนี้สีดีมากครับ
สีดี แข้งขา
หน้าตาก็สวยครับผม
ครับผม
เปิ้นแข้งเปิ้นขางามครับ
นี่ โอ้ ก็ตัวยาวดีอยู่ตัวพี่น้องครับ
ก็ว่าขาดน้ำเลี้ยงก็บ่ขาดปานใดดอก
อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางท้ายให้นะครับเนาะ
ย่างนะลูก
นี่ ทางท้ายให้เบิ่งท้ายย่างเบิ่งด้านซ้ายนะครับ เออ นี่
ยาวครับผม ยาวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ตัวยาว เดี๋ยวได้พี่น้องเห็นสีบ่
สมราคาตัวนี้ครับ
เดี๋ยวผมหาจังหวะถามราคาให้ก็ได้ ให้พี่น้องเห็นสี เอา สิเบิ่งข้างซ้ายให้นะครับ เสร็จละ
<laughs>
เอามุมนี้ก็ได้
ครับผม
ตัวนี้อ้ายเปิดที่เท่าไหร่
เอาไอ้เปิด 31 แต่ว่าหม่องเอา เอา 29 ครับผม
อ่ะ หม่องเอา 29
หม่องเอาเลยนะครับ 29 นี่
ส่งฟรีทั่วอีสาน
นะครับผม ส่งฟรีทั่วอีสานครับ
เออ นี่คือราคานี่ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ ครับผม พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ถืกก็เนี่ยเอารถมาแก่เอาครับผม นี่ 29 ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ
ใหญ่ครับ สูง 145 บ่ขาดหรอกครับ
145 บ่ขาด มันตัวใหญ่นะครับ
145 บ่ขาดครับ
คันแม่นหม่องเอา 29 นี่ถือว่าได้คุ้มสำหรับผู้หางัวสาวนะครับเนาะ นี่เบิ่งมุมนี่ เอาผมย่างอ้อมบ่ได้เด้อเพียงพอขันเป็นน้ำจับ อ่ะ นี่เบิ่งหน้าตาเอา เบิ่งใกล้ๆ ตัวใหญ่ตัวงามพร้อมนะครับเนาะ นี่เด้อ นี่ละ งัวคอกฮ้อยวิ มาเลือกเอาครับผม อ่ะ นี่เด้อ เดี๋ยวให้เราไปไล่งัวลูกมาหาแม่เกินนะครับเนาะ น่าจะมีอีกคู่หนึ่ง คู่สุดท้ายทางหลังผมนี่แหละครับ อ่ะ มาเลือกเอา เดี๋ยวผมหลบไล่งัวทางนี้กัน มาลูกมาเร็ว เอาสดๆดูไปด้วยกันนี่แหละครับผม นี่ อ่ะ คลิปก็ประมาณ 20 นาทีเศษๆนะครับเนาะ อ่ะ มาเอาเลย ลูกโตแม่เด้อครับพี่น้องครับบัดนี้
ลูกงามมากครับ
ลูกหนังหนาดีเลยล่ะ
ลูก KF68 ครับผม
KF68 ก็ถือว่าเป็นแม่สดลูกสวยอีกคู่หนึ่ง
แม่ผสมได้ 10 กว่ามื้อแล้วครับ
แม่ทับได้ 10 กว่ามื้อแล้ว เอาแม่ใส่พ่อใดครับ
แม่ใส่สติงเล่ไว้ครับผม
สติงเล่ตัวนี้ก็สูง 140 กว่าเด้อครับแม่เพิ่น
บ่ขาดนะครับ 147 บ่ขาดแท้แม่เพิ่นครับ
ครับผม ใส่ 140 ขึ้น
ลูกเพิ่นก็ยังกินนมอยู่
ลูกบักงามนะครับ ลูกของพ่อใดก่อน 68
ลูกของ K68 ครับผม
68 งามนี่ครับ หนังหนาดีเด้อ เดี๋ยวผมให้เบิ่งหนังคอเบิ่งหูนะครับเนาะ ขอบหูดำแดงเข้ม นี่เบิ่งหนังคอต่างคอ แข้งขาดำ แผ่นหลังเบิ่งเอานะครับ ตัวนี้ก็สูง 120 กว่าไปหลายเดือนละ อ่ะ นี่นะครับ ซื้อสอง รุ่นสาม
รุ่นสามครับผม
นะครับ
ลูกสาวงามครับ
ลูกสาวงามสวยๆ เลยนะครับ
แม่ก็รุ่นติดครับผม
อ่ะ รุ่น เดี๋ยวสิถามคู่นี้ให้นะครับเนาะ อ่ะ หันหน้าทางแม่ลูกไป เดี๋ยว เออ อ่ะ คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
39,000 บาทครับ
คู่นี้ 39,000 กะถือว่าคมใหญ่ลูกสวยเด้อพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยว
ต่อรองได้ครับผม
อ่ะ เบิ่งมุมลูกคักๆ เบิ่งแข้งขา เบิ่งเอาครับผม ให้เห็นชัดๆ ผู้ใดเห็นบ่ชัดกะหยุดไว้ แคปไว้ ซูมเบิ่งเอาก็ได้นะครับเนาะ นี่เป็นแม่โบด เบิ่งลูกเหง้าหางใหญ่ๆ นี่แหละครับผม อ่ะ อยากได้กะมาเอาครับพี่น้อง โอ้โห เชื่องๆ อ่ะ เบิ่งมุมไกล หัว 30,000 กว่าได้ลูกเทพได้ล่ะ อ่ะ หูใหญ่อยู่ มาเลือกเอา
ลูกหนังหนาครับผม
หนังหนาตำหนิ
โอเค ไม่มี 68
ครับผม
ถ้าลูกก็สิขายได้หลายบาทอยู่ดอก ใหญ่ขึ้น
ครับผม 30,000 กว่าไหมพี่น้องครับ อ่ะ เอาไปรุ่นท้องเอาแม่เพิ่น แม่ใหญ่เด้อครับตัวนี้ กะฮ้อยวิมีให้แค่นี้
มีเท่านี้นะครับ
เออ งัวแดงเน้นๆ ครับพี่น้อง
ก็ไปสิเมืองก็เหลืออยู่แค่ 20 30 ตัวอยู่ครับ ที่บ่ได้เปิด
อยู่ในคอกนี่
เหลือหลายครับ
พี่น้อง แล้วก็อยู่ในคอกนี่บักหลาย แล้วก็อยู่ทางพุ่นก็หลายเด้อครับเด้อ
อยู่ในบ้านเพิ่นก็มีอีกครับ
ในบ้านก็มีอีกนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นสวนเป็นแปลงหญ้าอยู่นี่นะครับ
ครับผม
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ